มา มาพี่น้อง มาหยำหยำพี่น้องเอ้ย ดักกุ้งไปก้อยนำกันพี่น้อง ใส่หัวอาหาร หัวอาหารกุ้งพี่น้องเอ้ย เสียงได้ยินไหม ใกล้ๆ หน่อย ฮ้องเลยพี่น้องเอ้ย อยากกินก้อยกุ้งวาสั้นพี่น้อง กุ้งเต้น อันเหยื่อใส่เลยพี่น้อง ใส่ก่อนเลยพี่น้อง ลังหนึ่ง โอเค แล้วมา วิธีใส่พี่น้องเอ้ย หย่อนลงเลยพี่น้อง นี่ ค่อยๆ หย่อนลงพี่น้องเอ้ย น้ำเลิกบ่ โอ้ย น้ำเลิกพี่น้องเอ้ย เอา หลังต่อไปพี่น้องเอ้ย หาอยากหากินเลยพี่น้องเอ้ย ใส่เหยื่อหลายๆ โลด ทำยังไงพี่น้อง ใส่หลายๆ เหยื่อพี่น้องเอ้ย ใส่หลายๆ ก็สิเข้าหลาย ใส่หน่อยเหยื่อมันหน่อยอะ มันบ่หอมพี่น้อง เขาเจ้าว่า ปั่นเอาไว้พี่น้องครับ หาอยากหากินพี่น้อง บ่ต้องไปซื้อเขา อันใดหาได้ก็ได้ อันใดหาบ่ได้ก็จั่งซื้อ ส่ำกุ้งนี่พี่น้องเอ้ย ไป ย่างเบิ่งดู อันใดอีก โอ้ย เชือกติดพี่น้องเอ้ย เชือกติด เชือกติด หย่อนลงไป ไหน น้ำเลิกบ่หม่องนี้ โอ้ ตัวมือน้องเลย น้ำเลิกพี่น้องเอ้ย นั่นไง กุ้งสิอยู่วะ เป็นหยังเขาก็เอาอันนั้นล่ะพี่น้องเอ้ย ปลาเขาเอาปลา เอา เดี๋ยวมาลุ้นนำกันยามมื้อเช้าพี่น้อง โอเค